คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
โอเคครับ ก็มาอยู่กับผมยังไม่เตยซียูนะครับ อ่า เราก็มาแลกเหรียญฮาริน เอ่อ ตราสัญลักษณ์สิบเหรียญดีกว่า ไอ้เหี้ย เราอยากรู้อะ แม่งตัว ตัวอื่นได้เยอะนะครับ มีตัวนูตัวเดียวตัวมาในเรา เอ่อ ตัวธรรมะนะ แม่งยี่สิบเหรียญ อยากจะบอกว่าได้สิบทุกเหรียญเลยครับ กูจะบ้าตาย เราจะมาดูตัวฮารินว่าสิบเหรียญเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ครับ กู อืม แม่งสิบเหมือนกัน เหรียญที่สอง สิบเหมือนกัน เหรียญที่สาม มันก็สิบเหมือนกัน เหรียญที่สี่ อู้ หนึ่งพันครับ หนึ่งพันนะ เหรียญที่ห้า ห้าสิบ เหรียญต่อไป สิบอีกแล้ว เหรียญต่อไป สามสิบ เหรียญต่อไป เจ็ดสิบนะ เหรียญต่อไป สิบนะ เหรียญสุดท้ายแล้วใช่ป่ะ สิบนะฮะ อืม ก็ไง แม่ง ได้ ได้พันด้วย เหี้ยตัวนี้ นะไอ้เหี้ย เฮ้ย แม่ง มันได้เงินเท่าไหร่วะ ทำไมมีสามร้อยกว่าล้าน จำไม่ได้อะเหี้ย สงสัยจะเข้าหลายรอบ โอเค แม่ง ได้หนึ่งพันมา นะฮะ ดวงดี ครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม